สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อคืนนะเมื่อคืนก่อนเลย แมนยูก็ บุกไปทำได้แค่เสมอกับบอร์นมัธ สองประตูต่อสองนะครับเกือบเอาตัวไม่รอด แล้วก็มีประเด็นเรื่องของ กานาโชอีกนะที่ไปกดไลค์ทวิตของมาร์โควิดโอ้โห <coughs> หนัก ฤดูกาลนี้แมนยู เกือบจะแน่นอนแล้วแหละ มันห่างสิบแต้มนะจากสเปอร์ตอนเนี้ย แล้วเกมการแข่งขันที่เหลือนะมัน ต้องลุ้นให้สเปอร์เนี่ยพลาด เยอะๆแล้วก็ยังมีนิวคาสเซิลอีก มันก็เป็นอะไรที่ ยากแล้วตอนนี้ยากแล้วที่แมนยูจะ เข้าป้ายอันดับห้านะครับก็ต้องทำใจ คงเป็นยูโรป้าลีกปีหน้าดูท่าแล้วนะครับ แล้ว เกมเมื่อคืนนะมันก็จะมีอีกสองคู่คู่ของอาร์เซนอลกับคู่ของลิเวอร์พูลก็ สะดุดไปทั้งสองทีมแพ้นะโอ้โหกลายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็นจ่าฝูงแล้วตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย มีโอกาสอยู่ในมือตัวเองแล้วแมนซิตี้นะอยู่ในมือตัวเองแล้วที่จะ ลุ้นแชมป์ปีนี้ชนะรวดจบเลยนะ นะเรามาพูดถึงเรื่องแมนยูกันก่อน แมนยูในเกมเนี้ย ในเกมที่เจอกับบอร์นมัธเนี่ย สถิติที่ไปเล่นที่บอร์นมัธหรือว่าบอร์นมัธไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย มันก็เป็นเกมที่ยากของแมนยูเกือบทั้งทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนเนี่ยมันยากหมดแล้วเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ บอร์นมัธแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ง่ายๆที่จะ เอาชนะพวกเขาได้นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายก็ทำได้แค่เสมอโดนนำก่อนด้วยนะครับ ก่อนที่จะเป็นบรูโน่ มายิงตีเสมอได้นะต้องเป็นคาร์ดล้วนๆเลยนะลูกนี้ที่การนาโชคอร์สเข้ามา คัตแบ็กเข้ามาให้บรูโน่นะ แล้วก็ ตีเสมอได้แล้วแทนที่จะ กุมเกมนี้ไว้ในมือตัวเองแต่มันไม่ใช่มันกลับกลายเป็นบอร์นมัธ ยิงอีกแล้วก็ต้องมาไล่ตีเสมออีก แล้วสุดท้ายก็คือ ก็ทำอะไรไม่ได้หลังจากตีเสมอแล้วนะ ก็อย่างที่บอกไปในเกมนี้มันก็จะมีประเด็นเรื่องของกานาโชที่โดนเปลี่ยนตัวออก แล้วเทนฮากไปให้สัมภาษณ์ว่า ฝั่งขวาของแมนยู อ่า ไม่สามารถ หยุดแนวรุกของบอร์นมัธได้ก็เลยต้องเปลี่ยนนะแล้วก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรสักหน่อยนะเขาก็ไม่ได้โทษกานาโชโดยตรงแต่ถ้ามองอยู่ฝั่งขวามันก็คือกานาโชนั่นแหละนะ อืมนะ ก็ มาร์โควิชก็เลยมองว่ามันไม่แฟร์เท่าไหร่ที่จะโยนความรับผิดชอบทั้งหมด มาที่กานาโชนะครับ เพราะว่ากานาโชเนี่ยอายุแค่ สิบเก้า ปี มันก็ไม่แฟร์นะที่ทางเทนฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์อย่างนั้นมันเหมือนกับ ไปฆ่ากานาโชออกสื่อนะ มันเหมือนแบบนั้นเลยนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ มันไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ควรจะทำประมาณเนี้ย แล้ว <laughs> ปัญหาก็คือกานาโชดันไปกดไลค์ทวิตนี้ก่อนที่จะไปยกเลิกทีหลังนะ แล้วเมื่อวานมันก็จะมี อามัดเดียโร่ด้วยนะ ยิ่งมาใส่ทำให้มีประเด็นมากยิ่งขึ้น เขาไปโพสต์อีโมจิรูป อีโมจิที่มันมี มีซิปปิดปาก เหมือนว่าโดนให้ปิดปากอะไรหรือเปล่าผม ไปกันใหญ่นะครับ ไปกันใหญ่ แล้วถ้าเราไปมองถึงอนาคตของเทนฮากกับแมนยูว่า จะไปกันต่อได้ไหมเนี่ย ผมก็มองว่า ถ้าจบอันดับหกเนี่ย คิดว่าบอร์ดบริหารก็คงจะ คงจะไม่อยากจะให้เทนฮากคุมต่อแล้วแหละ ผมว่านะ คงมองหาแล้ว คือถ้าเป็น เป็นทีมอย่าง แมนยูที่มีผู้บริหารใหม่เนี่ย เขาก็คงไม่อยากจะฝากความหวังให้กับเอริกเทนฮาก ซึ่งเป็นคนที่ ทีมงานชุดเก่าหามาเนี่ย มันก็ฝากความหวังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่านะ ผม ผมว่าทีมงานของเซอร์จิมอ่ะ ก็คงมองผู้จัดการทีมคนอื่นๆไว้แล้วแหละ ตอนเนี้ย เพียงแค่รอโอกาสนะ คือใช่อยู่ อ่า ต่อหน้าสื่อเขาอาจจะให้สัมภาษณ์ว่ายังไว้ใจเทนฮากยังเป็นคนที่ อ่า ชื่นชอบอยู่ เทนฮากยังเป็นผู้จัดการทีมที่ยังไว้น่าไว้ใจอยู่ แต่ว่าฉากหลังเราไม่รู้นะว่า อาจจะเป็นไปได้นะครับ ที่ เทนฮากจะไม่ได้อยู่ต่อ ผมว่านะ ผมว่า เป็นผมลึกๆผมก็ไม่อยากจะให้เทนฮากคุมอะ ถ้าผมเป็นเจ้าของทีมหรือว่า มีอำนาจตัดสินใจนะ ถึงแม้ว่าจะ จะชอบ ชอบพอสมควร ผมว่าเทนฮากเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาแล้วผมรู้สึก ตอนที่เข้ามาผมรู้สึกว่า เออ มีโอกาสที่จะพาแมนยูกลับมาได้ มัน character มันไม่เหมือนหลายๆคนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโซชา โจเซ่ มูรินโญ่ อ่า หลุยส์ฟานกาล นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งราล์ฟ รังนิก เดวิดมอยส์ มัน character มันไม่ใช่ไง เทนฮากมาอีก character นึงเลย เหมือน เหมือนจะเอาความรู้เข้ามาใส่ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ฤดูกาลเนี้ย มันก็น่าเสียดายนะ ทั้งที่ทุ่มเงินไปเยอะ ไม่ว่าเป็นการซื้ออังเดโอนาน่าเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม ลิซันโดมาร์ติเนส อย่างเงี้ย แอนโทนีอย่างเงี้ย แต่มาทำได้แค่นี้มันก็ เสียดายอะเสียดายเม็ดเงินที่ลงทุนไปนะครับผมผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องเกมกับบอร์นมัธเท่าไหร่นะมันก็เหมือนเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ รูปเกมไม่ไหวเลยนะครับผม ก็ สู้กันต่อไปนะครับแมนยูนะฤดูกาลนี้ก็คงจะน่าจะปิดฉากอยู่ไม่อันดับหกอันดับเจ็ดเนี่ย ดูท่าแล้วถ้าตกไปต่ำกว่านี้ก็ ก็หนัก <laughs> เรามาดูเกมตอนนี้เดี๋ยวผมขอเปิดโทรศัพท์ขออนุญาตเปิดโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะว่า มันเหลือเกมการแข่งขันของแมนยูอ่ะเจอทีมอะไรบ้าง แล้วก็ คือหลังจากที่แมนยูเสมอเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยแมนยูก็อยู่อันดับเจ็ดนะครับผม ประตูได้เสียติดลบหนึ่งเหมือนเดิม ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกที่เหลือนะครับก็จะมีการเปิดบ้านเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเกมต่อไปหลังจากนั้นก็จะเปิดบ้านเจอเบิร์นลี่แล้วก็บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วก็จะทำบิ๊กแมตช์นะ เป็นเกมบิ๊กแมตช์เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็ต่อด้วยเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็ปิดฤดูกาลบุกไปเยือนไบรตันนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะหกเกมที่เหลือของแมนยูเนี่ยผมว่าหนักสามแล้วก็เบาสามนะครับผม การเจอกับนิวคาสเซิลเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็บุกไปเยือนไบรตันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่า เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเบอร์ลี่ที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยควรจะเก็บสามแต้มให้ได้แล้วก็ เกมไปบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซเนี่ยเอาหน่อยนะบุกไปชนะหน่อยคริสตัลพาเลซ หกเกมหลังสุดแมนยูอาจจะมีสักสิบแต้ม ผมว่า น่าจะ พอมีลุ้นแต่ว่าสิบแต้มเนี่ยมันจะทำให้ ไปเท่ากับสเปอร์แค่นั้นใช่ไหมล่ะอืม ยากนะ ยากที่แมนยูจะไล่สเปอร์ทันแล้ว จอดป้ายแค่นี้แหละนะครับทำใจไว้แต่ถ้าได้ก็โอเคนะครับแต่มันผมคิดมองมองว่ามันเป็นปาฏิหาริย์นะถ้า แมนยูสามารถไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ คลิปในวันนี้ของเราก็น่าจะจบลงเท่านี้แหละมาระบายล้วนๆนะครับส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วก็ชอบคลิปนี้นะฝากหน่อยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้ว